ใครเคย เจอเรื่องดวงวิญญาณหรือผีมั้งครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเอาแค่สนุกสนุกนะ ตอนผมอยู่ต่างจังหวัด แถวเหนือนะครับ แถวเหนือ ผมก็อยู่เมื่อก่อน พ่อแม่ผมมาทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็น้องสาวก็มาคนหนึ่ง ผมจะอยู่กับน้องชาย ตกเย็นๆเนี่ยส่วนมากที่บ้านเขาไม่มีน้ำประปานะจะเป็นน้ำตัก เอาจากบ่อบาดาล แล้วก็ลงไปอาบที่แม่น้ำ แม่น้ำมันจะไหลมาจากภูเขา พอ6 โมงเย็นนี่นะผมจะลงนะ ผมก็จะให้น้องผมขี่หลัง ลงไปที่ตลิ่งเนี่ย มันจะเป็น ผ่านไอ้ต้นไม้ เยอะแยะเยอะแยะ แล้วมันมีต้นไม้ต้นหนึ่ง มันจะพุ่มไม้มันจะต่ำมาก เราก็ลงไปครับ ลงไปเพราะมันข้างล่างมันค่อนข้างสูงหน่อย พอลงไปแล้วผ่านไอ้ต้นไม้ต้นนี้นะ มันก็จะมีเสียงเด็กร้องอุ้งแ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 ง ทุกทีเลย พออาบน้ำเสร็จนะขึ้นมา ผ่านไอ้ตรงนี้ก็มีเสียงเด็กร้องอุ้งแงอุ้งแงอุ้งแงทุกทีเลย ทั้งที่แถวบริเวณนั้นมันเป็นบ้านญาติผมหมดนะ ผมก็ไปเกือบทุกหลังเลย คือสมัยก่อนนี้ผมยังแค่อายุน้อยอยู่เลย 6-7 ขวบเองมั้ง แล้วน้องผมนี่ประมาณรักษาไอ้2 ขวบเนี่ย 6-7เนี่ยประมาณนี้นะครับ เกือบ8 ขวบแล้ว พอ ผมลงไปอย่างเงี้ยเจอทุกที ขาขึ้นก็เจอขาลงก็เจอถามญาติแถวนั้นก็ไม่มีใคร คลอดลูกเลยนะ จนน้องชายผม มา อยู่กับพ่อกับแม่ที่กรุงเทพ ผมก็ลงไป อาบอย่างเงี้ยประจำผมก็ได้ยินเสียงขาลงขาขึ้นได้ยินเสียงนะแล้วยิ่งตอนคืนเนี่ย พอ6 โมงกว่ามันจะเริ่มค่ำแล้วแถวบ้านนอกนะ มันจะเริ่มค่ำแล้ว มันน่ากลัว พอหลังจากนั้นแล้วพอผมมาอยู่ที่กรุงเทพนะผมมาถามแม่แม่บอกว่าหลังบ้านเราอ่ะ ที่ออกไปอาบน้ำมันเคยเป็นวัดเก่า วัดสมัยก่อนมันจะเป็นไอ้นี่ฮะ ไอ้ บ้านเหมือนบ้านทรงไทยบ้านไม้ แถวแถวนู้นเขาเป็นไม้สัก มันเป็นยุคพวกร.5แล้วมั้ง เวลาคนออกลูกตายเขาจะมาฝังแถววัดนะฮะเดี๋ยวนี้วัดนี้จะไม่มีแล้วเขาก็ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งแต่อยู่ใกล้ๆกันนะฮะ หลังจากนั้นผมก็โอ้โหหาแล้วเจอดีแล้วแต่เจอแบบเสียง สมัยก่อนแถวเหนือเขาจะเป็นกาบ เวลามีงานอะไรก็แล้วแต่ครับงานเกี่ยวกับแบบ เขาจะมีกาบกล้วยแล้ววางครับวางเอาไว้ตรงแถวสามแยก ปั้นเป็นรูปสองรูปนะผู้หญิงกับผู้ชายปั้นดินเหนียว แล้วมีเหล้ามี อาหารมีอะไรวางไว้สมัยก่อน มีบุหรี่ แต่ผมเคยเห็นคนมากินข้าวนะแต่แต่งตัวเหมือนขอทาน แต่ไม่ใช่ญาติผมผมก็ไม่รู้ว่าใครตอนเด็กๆผมไม่กล้าถาม หันหลัง กินตรงแยกอะ กินพอสัก1 หรือ 2 นาทีหันไปหายไปแล้ว สงสัยน่าจะใช่ <laughs> แถวเหนือแถวอะไรสมัยก่อนเขาเลี้ยงผีเลี้ยงอะไรด้วย คือมันเป็นประสบการณ์ที่เราเจอครับเราไม่รู้หรอกบางทีมันก็มาเป็นตัวตนบางทีมันก็มาเป็นเสียงเป็นสัตว์อะไรให้เราเห็น ผมก็เคยเจอนะแบบเป็นสัตว์ให้เราเห็นนะแต่ในกรุงเทพเนี่ย วันหลังจะมาเล่าให้ฟังวันนี้เล่าแบบ ย่อๆไปก่อน เราพอเรามาอยู่กรุงเทพเราจะนึกถึงไอ้ตรงนี้ทันทีเลยนะ แล้วผมก่อนที่ผมจะมากรุงเทพนะผม ก้มไปนะ มุดไปดูนะมันเป็นศาล มันตั้งเป็นเสาเดียวอะ ตั้งเสาเดียวก็คือมันเป็นศาลไอ้นี่ไงครับ ศาลเกี่ยวกับ ผีเกี่ยวกับวิญญาณฮะ มันไม่ใช่ศาลตายาย ผมเลยตกใจเลยแล้วก็ศาลน่ากลัวมากเลย เป็นไม้เก่าๆแบบ เหมือนยุคนี้นั่นเลยยุคร.5 <laughs> ตอนที่วัดยังอยู่ก็เหมือนยุคร.5นะครับเป็นยุคร.5วันนี้ก็มาเล่าอะไรคร่าวๆ หาเรื่องเล่าไปจริงๆผมเล่าได้ยาวกว่านี้นะครับ ผมเล่าอะไรก็ จะนานหน่อยบางทีแต่มันติดลมนะ พอเรามาอยู่กรุงเทพนะเราก็นึกถึงแต่ไอ้ภาพนี้ ตลอดเลยแล้วก็เป็นภาพที่ ผมเคยเจอ บ้านร้างบ้านหนึ่งนะครับก่อนจะถึงป่าช้าผมจะจำภาพไอ้บ้านร้างนี่ได้เลย มันน่ากลัวมาก ผมจะฝันทุกทีเวลาอยู่ในกรุงเทพ พอผมมาถามแม่ถามอะไรเขาบอกว่าเมื่อก่อนมันฆ่ากันตายผัวเมีย ฆ่ากันตายแล้วบ้านมันร้าง มันมาเข้า สมองผมอยู่บ่อยๆแสดงว่ามันต้องมีอะไร ก็เหมือนเด็กเหมือนกันที่ร้องเขาอาจจะให้เราไอ้นี่ไงครับ ให้เราทำบุญให้เขา แต่เด็กๆเราไม่รู้ไงว่า ร้องอย่างนี้มันคืออะไรไง <laughs> เรานึกว่ามันมีตัวตนหรือเปล่าเงี้ยมันเป็นเด็กก็มา เหมือน มาร้อง มาเล่นอะไรกันแถวๆใกล้ๆนี้หรือเปล่าผมเดินรอบหมดนะครับผมดูหมดแล้วมันไม่มีอะไรเลย <laughs> เพราะมันเป็นญาติแถวหมู่บ้านผมมันจะเป็นญาติกันทั้งนั้นเลย คือเขาจะแบ่งที่แบ่งอะไรกันสมัย ปู่ทวดยายทวดอะไรพวกนี้ครับ ตาทวดอะไรพวกนี้เขา ค่อนข้างมีฐานะไงครับ แล้วเราก็ ขึ้นไปเล่นได้เกือบทุกบ้านเลย แถวนั้นน่ะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมอะไรใหญ่ๆ แถวนั้นเนี่ยเราเดินไปเล่นตรงไหนก็ได้มันเป็นที่ญาติพี่น้องเราหมด ขึ้นบ้านไหนก็ได้ เมื่อก่อนผมก็เห็นนะเวลาคนเขาไอ้นี่นะ คลอดลูกเนี่ยรกเนี่ย พอคลอดเสร็จรกที่เขาตัดอ่ะ เขาเอาไปนี่นะครับเขาเอา ไปตัด เพื่อเอาไป ทำกินนะ เอาไปผัดกินเอาไปทำอะไรกินนะผมก็งง เขาถืออะไรก็ไม่รู้ครับเขา อาจจะมีความเชื่ออะไรของเขาอะกินรกตัวเองแล้วมันจะมีความสุขหรือมีโชคมีลาภอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> สมัยก่อน เขาสอนกันอย่างนี้นะ บางทีเขาก็เอาไปฝังดิน มันมีอะไรแปลกๆแล้ว สมัยเด็กนี่ตาผมนี่มันจะแดงนะ ตามันจะแสบมากเลย แสบแล้วเดินไปไหนไม่ได้เลยก็มองอะไรไม่ได้มันต้องหลับตา มันไม่ค่อยสบายเลยแล้วมันตัวร้อน ตาบอกให้ทำอะไรไป ให้เอาฉี่เราอะฉี่เสร็จแล้วล้างหน้า เราก็ทำตามเพราะมันทรมานมันแสบตาเราทำตามปุ๊บ อีกวันหนึ่งหายเลย <laughs> มันก็จริงนะ อย่างงูสวัสด์นี่เขาเอาสมุนไพรมาทาทานะแล้วก็เขาท่องคาถาแล้วปุ๊บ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  บางทีเขาก็เคี้ยวใส่เคี้ยวเคี้ยวใส่ เอาสมุนไพรเคี้ยวใส่แล้วท่อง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 แล้วเอามาโปะปุ๊บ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  มันก็หาย บางคนถ้าเขาไม่มีคาถาเขาก็เอาสมุนไพร ใส่กับเหล้าขาว แล้วแต่ทาทาก็หาย แต่ท่องคาถาดีปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอง เห็นเขาทำกัน เดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วมั้ง ประเพณีมันอะไรมันเริ่มเจริญแล้ว <laughs> เริ่มพัฒนาขึ้นแล้วครับมันก็ความเจริญอะไรมันก็ มาแทนความล้าหลัง <laughs> ยุ่งยุค 5G อะไรพวกนี้ ยุคสมัยก่อนมันยุคอะไรหรือเปล่า ยุค 5 ก <laughs> ยุค 5 กยุค 5 ขยุค 5 ค <laughs> เดี๋ยวนี้พัฒนาเป็น 5G 6G ผมก็พูดตลกไปงั้น <laughs> ตลกกบเกลื่อนไปหน่อย <laughs> วันนี้ก็คุยแค่นี้นะครับวันนี้ก็สวัสดีชาว YouTube นะครับทำอะไรก็อย่าไปท้อนะครับ ทำบ่อยๆทำซ้ำๆตั้งใจทำ อย่าไปฟังคนอื่นมากนะบางทีเราต้อง ถ้าเราอยากรู้อะไรจริงเราก็ดูในเว็บดูใน กฎแล้วถ้าเป็นกฎก็ดูจากกฎของ ถ้าเป็นเฟซก็ดูจากของเฟซนะครับของ YouTube เราก็ดูจาก YouTube เราอย่าไปฟังคำพูดอย่างเดียว บางทีพวกนี้นะครับ คือบางทีเข้ามาพูดกับเราเนี่ย เราจะพูดเหมือนว่า คนที่มาทำใหม่อะไรต้องมีปฏิอะไรคือเขาจะดึงฮะดึง เข้ามาเป็นพวกเฉยๆมาแลกเปลี่ยนการติดตามอะไร มันใช้ได้กับบางแอปนะบางแอปก็ไม่ได้ไปแลกเปลี่ยนกับการติดตามก็ เราไปพูดอย่างนั้นก็ โดนปิดเลย เพราะผมทำมาสี่แอปเลยครับ ทั้งน้ำเงินทั้งแดงทั้งเขียว ทั้งดำขาว ก็ได้ต้องเชื่อตัวเราไว้ก่อนนะถ้าไม่รู้อะไรก็พิมพ์เข้าไป Google YouTube ก็ถาม มันจะ เข้าใจมากกว่าทำอะไรมันถึงผ่านเร็วอะไรเงี้ยผ่านสร้างรายได้เร็วเราก็ดู เราฟังคนอื่นนะเพื่อที่จะได้รับรู้ว่ามันเป็นแนวนี้เหรอ แต่ไม่ใช่ว่าเราไปเชื่อทั้งหมดนะครับ เราก็ต้อง พิมพ์หาความจริงดูวิดีโอมั่ง คือคนที่ตอบเราได้ดีที่สุดก็คือคนที่ทำงานในแอปนั้นหรือคนที่เขามีประสบการณ์มานาน ไม่ใช่ว่าเพิ่งมีประสบการณ์เข้าพอเข้ามาปุ๊บ แล้วมาบอกคนอื่นนะมันผิดหมดนะครับ อย่างผมดูในบางแอปนะพูดนะมันผิดหมดครับ AI นี่คือการ ทำให้มันมีปฏิสัมพันธ์หรืออะไรมันไม่ใช่ครับ การให้พบกันนี่มันไม่ใช่เลย มันเป็นอัลกอริทึมอัลกอริทึมนี้มันเป็นระบบที่ทำให้เราได้มาพบกันทำให้เรา เกิดการปฏิสัมพันธ์กัน อย่าง AI นี่มันคือการตรวจสอบความผิดพลาด อย่างเราไปทำอะไรไว้เนี่ย เขาจะตรวจสอบเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราทำนี้มันถูกต้องไหมอะไรไหม ถ้าทำไม่ถูกเขาก็เตือนเงี้ยมันเป็นการจับ เหมือนจับข้อมูลของเรานะครับ ว่าเราทำผิดหรือเราทำถูกหรือเปล่า AI มันไม่ใช่แบบมานั่งพบปะสังสรรค์ให้เราเจอกันเพื่อมีปฏิสัมพันธ์กันมันไม่ใช่นะครับ คุณเข้าใจผิดแล้ว ก็ผมนี่เนี่ยว่าทำช่องแดงมาผมก็จะโดนบางทีโดนแฮ็กโดนอะไร เขาจะรู้หมดเลย มีคนมาแฮ็กช่องเราเราโดนปิดช่องเราโดนอะไรเงี้ย เราจะทำอะไรผิดพลาดอย่างเงี้ยเขาก็จะเตือน ถ้าเตือนแล้วเราทำอีกเขาก็จะปิดเลย แต่มันปิดยากนะมันนอกจากว่าบางทีมัน ทำเกินกว่าเหตุ <laughs> บางทีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมันพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วมันต้องใช้อะไรมาแปลบางทีมันก็ไป จัดการกับระบบไม่ทันแล้วไง มันก็ถูกปิดไปอะไรเงี้ย มันถูกเตือนไป จริงอยากรู้อะไรก็ต้องเรียกถามนะอัลกอริทึมนี่ก็คือการทำให้เราเกิด เหมือนการกดติดตามนะฮะเราไปกดติดตามเขาแล้วเดี๋ยว ระบบเขาก็จะ ให้เรามาพบกัน พบกันเจอกันเงี้ยนะฮะแล้วเราก็ กดติดตามเขาดูเขาเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาเห็นของเรา เราเห็นของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ เกิดการเชื่อมปฏิสัมพันธ์กันเขาให้เราเป็นเหมือนมิตรต่อกันนะครับเพื่อช่วยเหลือกัน มันไม่ใช่ว่า อย่างที่บางคนเขาพูดเลย <laughs> บางคนมันบางทีมันใหม่ครับเห็นคนอื่นเขาพูดอะไรก็พูดตามเพราะว่าบางทีก็ไม่ได้ศึกษามาไง มันระบบมันเป็นอย่างนี้ จริงๆผมอยากพูดลึกกว่านี้นะครับแต่ผมอาจจะ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ก็เอารบกวนแค่นี้นะครับเดี๋ยวคราวหน้าก็มาพูดกันเรื่อยเปื่อย ตอนนี้ก็ผมก็ลองทำช่องไอ้ทำ ของไอ้ สีน้ำเงินดูนะว่ามันเป็นไง ต้องขอบคุณมากครับ เฟซนะพูดง่ายๆเฟซบุ๊ก <laughs> ทำให้พูดให้มันดูมีความลับเฉยๆดูหน้า ค้นหาเฉยๆขอบคุณครับ